ยน พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มเรียนบทที่ 7 นะคะ บทที่ 7 หรือ Module 7 จะใช้ชื่อบทว่า Experiences นะคะ Experiences ก็คือประสบการณ์ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากรูป ดูจาก intro ของบทเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมี activity ต่างๆ ซึ่งมีหลากหลาย มีมากมายทั้งบนฟ้าอากาศใต้น้ำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูจากรูปกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ โอเค เรามาเริ่มที่ the first picture number one ค่ะ Ride in a hot balloon นะคะ เห็นไหม experience หรือประสบการณ์ มีใครเคยแบบขึ้นไปบนบอลลูนที่ปล่อยลมร้อนแล้วก็ลอยอยู่บนฟ้าบ้างนะคะอ่ะต่อมารูปที่ 2 ค่ะ จะเป็น feed sharks นะคะ feed shark คือการที่เราเนี่ยไปให้อาหารปลาฉลามค่ะ ก็มีอยู่ทั้งหมด 2 แบบนะคะ อาจจะเป็นเราเนี่ยลงไปใต้น้ำแล้วก็เอาอาหารไปให้มัน หรือไม่เราก็อาจจะแบบหว่านเนื้อสดๆเนี่ยไปให้มันนะก็เป็นประสบการณ์นะคะ ลงไปใต้น้ำเขาก็จะมีกรงให้เราอยู่ในกรงนะ แล้วก็แบบยื่นอาหารให้ปลาฉลามนะคะ อุ้ยต่อมาค่ะ Dive from a waterfalls นะคะอ่ะเดี๋ยวมาสเตอร์ชี้ให้ด้วยค่ะ Dive from a waterfalls อันนี้นะคะ ก็คือการกระโดดน้ำนั่นเองลงมาจากน้ำตก คือง่ายๆ คือแบบยืนอยู่บนยอดน้ำตกแล้วก็กระโดดตุ้มลงมาเลยนะคะ ต่อมาอีกอันนึงค่ะ Fly a helicopter Fly a helicopter นะคะ ก็คือการขึ้นเฮลิคอปเตอร์มีใครเคยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปบินบ้างนะคะ คือจะเห็นได้ว่า experience เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่ แล้วก็หาทำได้ยากมากในประเทศไทยนะคะ Number five ค่ะ Climb Mount Everest Climb Mount Everest นะคะ ก็คือไปปีนยอดเขาเอเวอเรสต์เห็นไหมคะ ของเราเต็มที่ยังเก่งก็ภูกระดึงค่ะ ต่อมาค่ะ Explore a rainforest Explore a rainforest นะคะ คือการสำรวจป่าฝนเขตร้อนอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแบบป่าดิบชื้นเข้าไปในป่าลึกนะคะ อีกอันนึงค่ะ number seven รูปนี้ค่ะ รูปนี้ Swim with dolphin Swim with dolphin อ่ะ swim with dolphin คืออะไรคะ คือการที่เราเนี่ยว่ายน้ำกับปลาโลมานะคะ เราอาจจะไม่เคยขนาดไปว่ายน้ำกับมันนะ แต่ว่าคือเวลาเราไปที่อควาเรียมไปที่อะไรเงี้ยเขาจะมีโชว์ปลาโลมาเนาะ เรายังพอได้เจอได้เห็นใกล้ๆนะคะ ต่อมาค่ะ Try skydiving. Try skydiving. Skydiving ก็คือการกระโดดร่มจากบนเครื่องบินนะคะ มีใครเคยไปทำมาบ้างนะคะ อ่ะรูปสุดท้ายค่ะ the last one, ride a camel in the desert. Ride a camel in the desert ก็คือการไปขี่อูฐที่ทะเลทรายนะคะ จะเห็นได้ว่าแบบกิจกรรมหรือ activity พวกเนี้ยล้วนเป็น experiences หรือเป็นประสบการณ์เนาะที่ไม่สามารถทำได้ในประเทศไทยนะคะอ่ะทีนี้เขาจะให้เหมือนกับว่าเราเนี่ยดูคำตรงนี้นิดหนึ่งอ่ะนักเรียนดูคำที่มันอยู่ตรง section 1 นะคะ เห็นไหมเรามาดูเลยค่ะคำแรกเขาจะใช้คำว่า exciting. Exciting แปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่าตื่นอะไรคะน่าตื่นเต้นค่ะคำนี้นะคะคำนี้คำนี้ขอใส่ตรงนี้เนาะน่าตื่นเต้น ส่วน dangerous dangerous นี่น่าจะคุ้นเคยแปลว่าอันตรายนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ challenging. Challenging แปลว่าเป็นอะไรที่มันน่าท้าทายคำว่าท้าทายคือมันต้องเป็นอะไรที่ทำได้ยาก ถูกไหม เช่น แกเนี่ยมีความกล้าพอไหมที่จะโดดร่มลงมา ลอยอยู่กลางท้องฟ้านะคะอีกอันนึงค่ะ คือแปลว่า scary. Scary จะเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวค่ะ น่ากลัวในที่นี้คือน่าหวาดเสียวนะคะให้พูดอย่างนี้ดีกว่า มันควรจะแปลว่าไม่ใช่กลัวเนี่ยมันแปลหวาดเสียวนะคะ exhausting. Exhausting แปลว่าอะไรคะ แปลว่า คือแบบน่าเหนื่อยหน่ายค่ะนะคะน่าเหนื่อย เหนื่อยหน่ายเดี๋ยวขอเช็คให้ชัวร์นิดนึง เพราะปกติ คือนักเรียนต้องดูคำนี้ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะใส่ให้พออ่ะเอาข้างล่างได้ไหมมันยาวดูนะคะมาสเตอร์จะสอนเรื่อง adjective นิดหนึ่งทุกทุกคำเลยนักเรียนสังเกตไหมมันจะเติมอะไรคะ มันจะเติม ing เอาให้คำง่ายๆคำนี้ก่อน ถ้าเราไปเจอคำว่า excited excited จะเป็น adjective เหมือนกัน แต่มันจะหมายถึงเราเนี่ยรู้สึก เช่นตรงนี้ก็จะแปลว่ารู้สึกตื่น ตื่นเต้น แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เติม ing ก็จะแปลว่าน่าตื่นเต้นนะคะคำว่ารู้สึกจะใช้กับความรู้สึกของคน แต่ถ้าใช้คำว่าน่าตื่นเต้น จะใช้กับสถานการณ์นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไปขยายไม่เหมือนกันนะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราไปบอกว่า I am exciting อย่างเงี้ยได้ไหม มันจะแปลว่าฉันเนี่ยน่าตื่นเต้น มันไม่ได้ ความหมายมันเป็นเชิงลบทันทีว่าพอไปพูดกับฝรั่ง I am exciting ฉันเนี่ยน่าตื่นเต้นนะฝรั่งก็คิดลึกคิดไม่ดีแหละ เราต้องพูดว่า I am excited ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากเลยอุ้ยที่จะได้มากระโดดร่มอย่างเงี้ยค่ะนะคะมาดูอีกคำหนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าไม่เชื่อว่าจริงไม่จริงอ่ะ exhaust นะคะอันนี้มันเป็น verb เนาะนี่นี่นี่มันจะเอาคำที่สามทำให้หมดแรงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็น exhausted ก็คือรู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรง หรือแปลว่าเหน็ดเหนื่อยนะคะ แต่ถ้าบอกว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยมันน่าแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะน่าเหนื่อยหน่ายใจอะค่ะ อันนี้ไม่มีนะคะ ก็คือมันเหมือนน่าเบื่อน่าเบื่อน่าเหนื่อยหน่ายกับสิ่งสิ่งนั้นก็ใช้คำว่า exhausting นะคะอ่ะทีนี้แล้วถามว่าเขาก็ให้รูปมาเนี่ยเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วก็ให้คำพวกนี้มา เราต้องทำอะไรต่อคะลองคาดเดาสิ เราเห็นแล้วนะคะ อย่างตัวอย่างในข้อสีฟ้าๆมันจะใช้คำพูดว่า I like to swim with dolphin ตรงเนี้ยเขาให้เราเนี่ยฝึกฟังนะคะแต่ตรงเนี้ยคือเราจะไม่ฟัง เราจะลองมาเขียนกันเลยเขาบอกว่า I like to swim with dolphin แสดงว่าเขาเอารูปไหนมาพูดคะเขาเอารูปที่ 7 ค่ะ I think it's exciting ฉันคิดว่ามันเนี่ยน่าตื่นเต้นถูกต้องไหมคะ แสดงว่าจากสถานการณ์คือมันต้องทำไมเอ่ยมันจะต้องมีการพูดหรือให้ความรู้สึกลงไปค่ะถูกไหม อันแรกดูก่อน เขาพูดถึงสิ่งที่อยากจะทำก่อนก็พูดไปเลย I would like to นะคะ แล้วจะตามด้วยสิ่งที่มาสเตอร์ขีดเส้นใต้ สิ่งที่มาสเตอร์ขีดเส้นใต้เนี่ย พวกเราจะต้องไปเลือกมาตั้งแต่ข้อที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วหน้าที่พวกเราต้องแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับมัน อย่างเช่นในบริบทนี้มันบอกว่า I think it's exciting เหมือนเดิมค่ะ ตัวที่มาสเตอร์ขีดเส้นใต้ เราก็จะต้องไปเอามาจากข้างบนนะคะน่าหวาดเสียวท้าทายน่าเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่าย อันตรายนะคะ I would like to ride in a hot balloon สิ่งที่มาสเตอร์ขีดเส้นใต้ก็เหมือนเดิมเช่นกันค่ะ แต่ข้างบนมัน I would like ถูกไหมพอมาอันนี้เป็น I wouldn't like wouldn't like แปลว่าไม่ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นอันบนมันจะบอกก่อนว่าฉันชอบทำอะไร ฉันคิดว่ามันเป็นยังไง อันล่างก็เช่นเดียวกันค่ะ ฉันไม่ชอบขึ้นบอลลูน I think it's dangerous เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องใส่เพิ่มมาก็คือ Dangerous นะคะแปลว่าอันตราย เขาบอกว่าเขาเนี่ยว่าชอบว่ายน้ำกับอะไรคะ ปลาโลมานะคะฉันคิดว่ามันน่าตื่นเต้นดีแต่เขาไม่ชอบขึ้นไปที่ air balloon เพราะว่ามัน อันตรายนะคะโอเค อ่ะรู้เรื่องนะทีนี้ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนะเหมือนเดิมค่ะ I would like to อะไรคะ ride in a hot air balloon นะมันก็จะเหมือนกันค่ะแต่มันเป็นตัวอย่างที่สองที่พวกเราเนี่ยจะต้องทำไมคะ ต้องฝึกฟังนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้บอกว่า I think it's exciting เห็นไหมคะฉันคิดว่ามันน่า ตื่นเต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนตรงนี้ค่ะแต่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบอะไรคะ I would like to try skydiving แต่เขาเนี่ยไม่อยากลอง skydiving ไม่อยากโดดร่ม I think it's scary ฉันคิดว่ามันน่ากลัวน่าหวาดเสียวมากการจะกระโดดลงมาจากท้องฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถามว่าหลักใหญ่ใจความของงานอันนี้เขาต้องการให้เราทำอะไรรู้ไหมนักเรียนเขาต้องการให้เราพูดแต่งประโยคแล้วก็ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ activity ได้ว่าเฮ้ยฉันคิดว่าอันนี้นะมันน่ากลัวมันอย่างนั้นอย่างนี้ฉันคิดว่าอันนี้มันสนุกฉันคิดว่าอันนี้มันอันตรายฉันคิดว่าอันนี้มันน่าเบื่อ เรา อาจจะไม่ต้องเอาคำศัพท์ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ก็ได้ ถ้าเรามี adjective อะไรที่มันใช้แล้ว โอเคเราเข้าใจเรารู้เรื่อง เราเคยใช้มาก่อนเราก็เอามาพูดได้คือตรงนี้มาสเตอร์ทำเป็นตัวอย่างก็คือง่ายๆให้เราเห็นก็คืออะไรคะ เขาให้พวกเราทำไม ให้พวกเราแต่งประโยคเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นไฟบังคับนิดหนึ่งนะคะมาสเตอร์จะไม่ได้สอนเยอะ ใน point นี้แต่มาสเตอร์จะให้พวกเราเนี่ยแต่งประโยค เพราะฉะนั้นเราต้องไปแต่งมาเลยค่ะตั้งแต่1ถึงอะไรคะถึง9โดยใช้ตัวอย่างตัวอย่างก็คือดูจากตรงนี้ค่ะ นี่คือตัวอย่างที่1อันนี้คือตัวอย่างที่2เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเราก็เขียนไล่ตามเลขมาอันนี้เป็น1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็9นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมี9 statement 9 ข้อความย่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเขียนมาให้เรียบร้อยนะคะเพื่อฝึก วิธีการก็ง่ายมากให้เราบอกว่าถ้าเราชอบทำอะไร เราก็ใส่ไปแล้วเราไปเลือกกิจกรรมใน9กิจกรรมนี้มาแล้วก็มาใส่แล้วเราคิดว่ามันเป็นยังไงอะถ้าเราไม่รู้เรื่องเราไม่มีคำ adjective ที่เรารู้จักเลยเราก็ใช้คำตรงนี้แค่นี้ที่มาสเตอร์สอนเข้าใจไหมคะเราต้องฝึกเขียนนะคะ โอเคคลาสเรียนของเราในบท intro ของ Experiences ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เรามาต่อ passage ย่อยๆ3 passage ด้วยกันนะคะโอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกลับไปทำให้เสร็จ ใส่ในกระดาษ A4 ให้เรียบร้อย เออแล้วก็เก็บไว้เอาแนบไว้กับหนังสือในหน้านี้แหละค่ะ โอเค แค่นี้นะคะ